สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับ วันนี้จะเป็นรถพ่วงข้างขายผลไม้พุ่มพวงนะครับผม รูปแบบสไตล์ทางร้านประมาณนี้เลยนะครับ รูปแบบสไตล์พุ่มพวงนะครับเราก็จะมีตะขอมีเหล็กให้ห้อยของนะครับ ประมาณนี้เลยทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างแรกนะครับผมเราจะให้เป็นล้อแม็กทุกคันนะครับโช้คหนึ่งคู่ คันนี้จะเป็นรถหนักนะครับลูกค้าเพิ่มโช้คมาอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นสี่ตัว ข้างนอกสองข้างในสองนะครับประมาณนี้ ห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับรั้วก็เป็นสแตนเลสนะครับผม เสาหลังคาประมาณนี้นะครับ รูปแบบรอบคันนะครับข้างหน้าเรามีที่ เก็บของให้ลูกค้านะครับผม มีที่เก็บของล็อกของได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ใส่ลังผลไม้ได้นะครับยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนเราวางตะกร้าก็ได้วางตู้กระจกผลไม้ก็ได้นะครับ รูปแบบประมาณนี้ตัวนี้เราก็มีที่ ใส่ของนะครับห้อยของเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับผม แบบนี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนเรามีชั้นใต้หลังคาให้แล้วก็จะมีตัวห้อยของให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผม รอบคันนะครับ ด้านบนก็ห้อยของได้รอบคันเลยนะครับผม รูปแบบประมาณนี้นะครับ นี่คือรถขายพุ่มพวงนะครับพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเตรียมแค่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับทางร้านจะติดตั้งให้เรียบร้อย รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ตัวหลังคาเป็นผ้าใบนะครับเราจะแถมกันสาดให้หนึ่งข้างลูกค้าเลือกเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับผม รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับเรื่องราคาลูกค้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ ครบชุดเลย เอาแค่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มแค่โช้คอย่างเดียวนะครับ โช้คสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งมอไซค์นะครับเป็นสามตัวเก้าร้อยบาทนะครับ สั่งเพิ่มเติมขึ้นมาแค่นี้พอนะครับ รูปแบบพุ่มพวงประมาณนี้นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับยังมองภาพไม่ออกนะครับมาดูรถคันนี้นะครับ อันนี้พ่อค้าโดยตรงนะครับผม นี่คือรถพุ่มพวงที่ห้อยของเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับพ่อค้ากำลัง จัดเตรียมนะครับของออกขาย ตอนนี้เลยนะครับ พอดีมีโอกาสได้ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะครับฝั่งนี้อันนี้จะเป็นรถตุ๊กๆนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้รถตุ๊กๆนะครับ ประมาณนี้เลยถ้าเป็นพุ่มพวงนะครับสไตล์รถพ่วงกับรถ ตุ๊กๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าห้อยของเสร็จแล้ว อ่าอันนี้ก็จัดเรียงของอย่างสวยเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับนี่คือสายพุ่มพวงนะครับ อุดหนุนแกได้นะครับอุดหนุนแกได้ถ้าเจอนะครับรถตุ๊กๆแถวบางพีนี้แกกินขาดแล้วนะครับลูกค้า ทีนี้กลับมาดูรถพ่วงใหม่นะครับ ก็จะสไตล์คล้ายๆกันนะครับเวลาห้อยของออกมาก็อยู่ที่ลูกค้าจะจัดของเรียงของแล้วนะครับ โอเคครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือท่านใดยังไม่พร้อมก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ